สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้น้องแน่จะทำอะไรเนาะนี่
แกงกล้วยจ้ะ
โอ้
นี่จ้ะ
มาจ้ะ
กล้วย
มาดูไอ้ สูตรแกงกล้วยน้องแน่นะจ้าบัดนี้วัตถุดิบมีอะไรดึงเนาะนี่
กล้วยจ้ะ เป็นกล้วยส้มแล้วจ้ะ มีกะทิ มีหมูจ้ะพริกแกงจ้ะ แล้วก็ปลาป่นจ้ะ ใส่กะทิเลยจ้ะ
เริ่มวิธีการทำเลยจ้า กระทะก็ร้อนแล้วก็ใส่กะทิเลยนะจ้านี่ เป็นแกงกล้วยใส่กะทินะจ๊ะ วันนี้พี่โยก็เพิ่งเลิกงานวันนี้เลิกดึกแล้วจ้ะนี่เลิกมา2 ทุ่มนี่ น้องแก้มน้องแนนแม่ก็นั่งรอทำกับข้าวจ้ะพอดีทำกล้วยไว้ได้ก็เลย ว่ายังไงก็รอให้พี่โยเลิกงานก่อนนะจ๊ะค่อยแกงนะจ๊ะ
แล้วเอาพริกแกงลงไปผัดได้เลยจ้า
นี่เป็นการผัดพริกแกงกับกะทินะจ้านี่ เอาไม่ต้องเผ็ดมากเดี๋ยวน้องแก้มกินไม่ได้ นี่รอให้มันเดือดใช่ไหมนี่
รอให้เดือดก่อนจ้ะ
จ้าเดี๋ยวมาดูตอนเดือดกันนะจ้า จ้านี่ก็ น้ำกะทิก็เดือดแล้วด้วยจ้านี่
ใส่หมูเลยจ้า
ใส่หมูลงไปด้วยจ้านี่
ใส่ผงนัวเลยจ้า รสดีจ้ะ
อันนี้เป็นรสดีนะจ้า แกงง่ายๆนะจะไม่มีอะไรนะจ๊ะก็มีกะทิมี ผงนัวรสดีแล้วก็น้ำปลาจ้ะ นี่เลยจ้ะก็คือเครื่องปรุงนะจ๊ะ
น้ำปลาร้าจ้ะ
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าเลยจ้านี่
เป็นปลาร้า ตัวเลยจ้ะแล้วมาซับ เสร็จแล้วใส่กล้วยเลยจ้ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะให้กล้วยให้หมูให้กะทิ ให้พริกเข้ากันเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นสูตรแกงกล้วยบ้านพี่โยเด้อจ้ะนี่ทำง่ายๆเด้อจ้ะ
จ้ะหอมๆใส่ปลาผง ปลาผงจ้ะนี่ ใส่ปลาผงนิดหน่อย เติมน้ำจ้ะ
น้ำกะทิเชิงน้อยนะจ๊ะก็เติมน้ำเปล่าไปด้วยนะจ๊ะน้ำฝนนะจ๊ะ แล้วคนให้เข้ากันเลยจ้า
จ้ะปิดไว้ให้เดือดเลยจ้ะ
เดี๋ยวให้น้องเนยปิดฝากันนะจ้า โอ้นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่โอ้หอมมาเลยจ้ะ
สุกแล้วก็ใส่โหระพาแมรี่เลยจ้านี่
<laughs> อันที่ว่าแกง ใหญ่หม้อใหญ่ๆนี่ก็เอาไว้ พี่โยห่อไปตอนเช้าได้ด้วยจ้ะ <laughs> น้องนิ้งนี่ก็แสดงว่าจะขอไว้ห่อไปทำงานตอนเช้าเหมือนกันด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะ FC จะสงสัยว่าทำไมแกงหม้อใหญ่แท้น้อวะ
อ่า
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปจ้าไปกินข้าวกับพี่โยกันนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีครับน้องต้นกล้าครับ
นะจ้าวันนี้ได้ให้น้องแก้มแนะนำเมนูอาหารอีกเด้อจ้านี่มีอะไรเด้งเนาะน้องแก้ม
มีปลาทูทอดค่ะ
จ้า
แกงกล้วยค่ะ
เอ อ
ข้าวโพดต้มค่ะ มะเขือไข่เต่าค่ะ
ค่ะ
น้ำพริกปลาป่นค่ะ
นี่โอ้วันนี้ก็มีน้องแก้มก็ได้แนะนำเมนูอาหารให้กับ FC ไปเด้อจ้านี่ มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้าวันนี้เมนูแกงกล้วยจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
เสียงไอออยเด้อจ้านี่ <laughs> สงสัยจะหิวนอนเด้อจ้านี่ <laughs> เพราะว่าวันนี้พี่โยก็ สวัสดีจ้าพี่โยก็เลิกงาน 2 ทุ่มเด้อจ้าวันนี้ที่นี่น้องน่ะทำกล้วยไว้รอแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพี่โยอยู่เวรนะจ๊ะก็เลยทำกล้วยเอาไว้ก็เลยว่าไงก็ เดี๋ยวรอพี่โยเลิก2 ทุ่มแล้วก็มาทำแกงกล้วยให้ FC ดูนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปกินข้าวอยู่นะจ๊ะเพราะว่าพี่โยน่ะทำงานนะจ๊ะแล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะไปตรงนู้นตรงนี้นะจ๊ะอยู่เวรด้าอะไรด้านะจ๊ะก็เลยอาจจะมีแต่คลิปกินข้าวกินอะไรนะจ๊ะ FC ก็จะพึ่งเบื่อกันด้วยจ้า แม่ดีก็นอนดูที่อยู่แถวๆนี่แหละจ้ะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ <laughs> แล้วจะแบบสงสัยว่าแม่ลีไปไหนนะจ๊ะ
พี่ก้า
สวัสดีจ้าแม่ลี่ไม่หิวจ้ะวันนี้น้องแนนมาตำตรงมากินตอนกลางวันน่ะจ้ะ
ไข่ปลา
ยิ้มแอ่งแหล่งเลย
อืม อร่อย แซ่บอีหลี
อืม
อะไรแซ่บลูก
ปลาทูค่ะ
อ้าว ที่ว่าแกงกล้วยฝีมือแม่
นั่น
ชิมแกงกล้วยแม่ยัง
ย่างยังคิดว่าชูอยู่
มาจ้านี่เด้อจ้ะ แกงกล้วยนานๆได้กินทีนะจ๊ะ จะได้กินแต่ละที่ก็ต้องมีงานบุญนั่นแหละจ้ะถึงจะได้กินขอบคุณจ้าน้องแก้ม
ขอบคุณจ้า
ปลาทูมีไข่ด้วย
งั้นเอาข้าวก้างออก ก้างออก เอาไข่ออก
แกงกล้วยอร่อยด้วยจ้ะนี่
ใครจะเอาไข่หยิบได้เลย
เอาเนื้อปลาทูให้มีแทนนะ
ติดไข่เต็มเลย
น้องกาหิวนอนนี่หิวเหมือนไม่หิวข้าวเลยป่ะนี่
อย่า
โอ้ตกแล้ว
อือหือ
อืม
แซ่บหรือแซ่บจุง
ถ้าวันนี้พี่โย ไม่ ได้ยูเวนก็จะกลับมาไวก็จะทำกินไวนะจ๊ะแต่ว่าพอดียูเวนนะจ๊ะแต่ว่าดีว่าวันนี้ยูเวนแค่2 ทุ่มนะจ๊ะน้องก็ทำกล้วยไปได้ มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
ต้นกล้าก็กินเงียบจ่อยไม่เห็นเรียก FC กินหนึ่งเลย
น้องต้นกล้าเป็นหนุ่มเลยนะจ๊ะนี่ตัวใหญ่กว่าพี่โยอีกแล้วจ้ะ
อยากยายมากินข้าวอร่อยนะบอกยาย
และมากินข้าวกับหนูที่อร่อยมากเลย
กินไปเลยลูกกินเลย ยายอิ่มตำตุ่มแม่หนูยังไม่นั่นเลยนี่
เหมือนแกงมันเลย
เหมือนแกงมันเลยนี่
ค่ะ
กล้วยตีบก็แกงได้เด้อจ้ะเด้อกล้วยตีบเขาก็เอาแกงได้จ้ะมีกล้วยตีบกล้วยส้มถ้ากล้วยหลีอองมันเชิงจะแข็งนะจ้ะเนื้อมันจะแข็ง
วันนี้น้องแนนก็เลือกใช้กล้วยส้มนะจ๊ะในการทำแกงกล้วยจ้ะ ใจเย็นๆลูกไม่มีใครแย่งดอก
อร่อยจนชามตกเลย หรือเปล่า
อร่อยจนชามตกเลยหรือเปล่าไอ้แกโอ้
อะไรคะ
นั่นก็คือกระดาษ เออครับนั่นแหละ
มันลื่น
เอาให้ถนัดไปเลย
ใส่น้ำชื่อ เหมือนใส่ซอส
อร่อยน้ำแกงนี่น้องแก้ม
ค่ะ ค่ะ
พอไหม
ชิ
ต้องเอาน้ำมอยก่อน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยปลาทูเหรอบ้างนั่นนะ
อร่อยทั้งทุกอย่างเลย
หนูกินแกงกล้วยได้นะนี่
หลายคิว
กินมะเขืออะ
มะเขือหวานไหมลูกอันเนี้ย
หวาน
กินผักเยอะๆจ้า
วันนี้ไม่รู้ปลาทูวันนี้ลืมกินตาปลาทู
แต่ว่าจะหิวข้าวร้ายก็เลยจ้ะนี่รอ ป่านานโผดดึกโผดนะจ๊ะ เพราะเข้าเพิ่มกันเยอะเลยจ้ะ
อืม
ไหนเนาะมะเขืออร่อยไหมเนาะนี่
แซ่บหลาย
หวานจ้อยเลย
มันขออีกนิดเดียวค่ะ
อืม
อืม
เบาๆจ้ะหนูเบาๆ หนูจะกลิ้งได้แล้วนะคะ
กินไปเลยเดี๋ยวก็ยืดเนาะ <laughs> เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็ยืดเองนะคะคุณยายบอกยายลูก เดี๋ยวโตหนูก็ยืดแบบนี้บอกคุณยาย
หนูกลัวจะเสียตำแหน่งครอบครัวตัวกลมนี่ลูก
ไม่กลมไม่ได้
<laughs>
กินอะไรนะ
วันนี้พ่อได้อะไรกิน
ไข่ต้ม หมอบอกให้กินไข่ต้มจะได้
ฮัด
แผล หายเร็วๆ
ฮัดเหยียดยืดทดขาถึงยัง
ไม่อยากเดิน
เดินอ่ะ
พ่อเดิน
พยายามหัดยืดขาเหยียดขาได้เด็ดมันจะได้นั่น
ข้าวโพดก็หวาน
มีเมนูอะไรกับซูพักก็น้ำพริกพี่โยไม่ได้ดอกเด้อจ้ะนี่ ของโปรดจ้ะ <laughs> มองนานแล้วหัวเราะนี่หมายความว่ายังไงเนาะนี่น้องต้นกล้านี่ไม่เชื่อนี่ <laughs> มองเหมือนแบบแปลกๆว่าพี่โยพูดอะไรผิดนี่ป่าพูดอะไรผิดไหมนี่
ตอนหมดแล้ว
ว้ายพลิกแล้ว <laughs> โอ้ยพลิกแล้ว
กระจกปั๊มเลย
อร่อยอร่อยเป็นนี้
ก็ มีแต่คนเอาเพิ่ม
นานๆได้กินทีก่อนเลยจะจากแกงกล้วย แต่ช่วงนี้ยังไม่มีขนุนก็ เลยไม่ได้แกงขนุนสักที
ขนุนยังเป็นลูกหน่อยๆอยู่เลย มันแกงไม่ได้ กินดิบได้
พี่กาบอกว่าต้ม อร่อย
เอาไข่ไหม
พอแล้ว
ปลาทูมันไหมวันนี้ลูก ปลาทูมันไหมวันนี้
อร่อย
อร่อย
อร่อยถามว่ามังไหม
มัง
มังคังไหม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้แล้วนะจ๊ะนี่ก็นั่งกินข้าววันนี้ก็นี่แหละจ้ะมีเมนูแกงกล้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่อยู่ในหม้อนั่นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่โยจะห่อไปทำงานได้แล้วก็น้องนิ้งก็จะห่อไปที่ทำงานเหมือนกันนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยนะจ๊ะแล้วก็ดูโฆษณาให้กับคลิปของพี่โยนะจ๊ะพี่โยขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีคร
สวัสดี
า
ับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า